พอนี่แล้วครับแมงบ้งครับ เอฟ ซี แมงบ้งแมงบ้งโอ้ยเต็มล้อรถนะครับอันนี้ล้อหน้า ว่าโธ่พอดีแล้วครับไต่เงาะแยะเงาะแยะนะครับต้องขอสุมาอภัยท่านที่กลัวแมงบ้งเนอะนี่ครับชาวบ้านบ้านเฮาเป็นเก็บมาใส่กระสอบนะครับเพื่อไปเตรียมเป็นอาหารมื้อเด็ดเมนูเด็ดครับ อ่าปอเลี้ยงสิทธิ์ของเฮาได้เรียบร้อยปอละปิกบ้านก่อนนี่นะครับ
เหมือละ
อ่า เปิดเอารถมาจอดนะครับอันนี้นะครับเปิดมาจอดอีกก็เก็บนี่น้องแต๋วว่าต่อเก็บตำล้อรถล้อหน้าล้อหลังมันขึ้นยัวแยะยัวแยะเต็มเจอี้เลยนะครับแต่ปีนี้ลงมานักเท่าใดนะครับปีแล้วจะลงนักกว่านี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้จะพา เอฟ ซี มาเก็บแมงบ้งครับ นี่ เก็บเอาไปใหญ่ๆเก็บไปกินนะครับ นี่ แมงบ้ง ของจริงไม่ใช่ของปลอมนะครับไม่ใช่แมงบ้งปลอมนะ นี่ เอฟ ซี พอมันไต่ขึ้นมานี่นี่ มันกำลังเดินมาเป็นกองทัพนะครับ นี่เป็นวิถีชีวิตพี่น้องบ้านเฮานะครับ สืบทอดกันมาสมัยเป็นละอ่อนลุงเกิดมาลุงหู้ภาษาคนก็ได้มาเก็บแด้นะครับ จำความได้สมัยตะกอนเป็นละอ่อนมาตัวอีแม่มาตัวพ่ออุ้ยแม่อุ้ย นะครับวิถีชีวิตพี่น้องบ้านเฮาเก็บมากินเป็นอาหารแต่ว่าต้องรอมันเป็นแด้นะครับถึงจะกินได้นี่ลุงเอากระเป๋าวางนะครับพอมันขึ้นกระเป๋าลุงเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี ขาตั้งกล้องลุงมันก็ขึ้นนะครับ ขาตั้งกล้องลุงมันก็ขึ้นมานี่ นะครับแด้ชนิดนี้นะครับภาษากลางเรียกว่าอ่าหนอนหนอนผีเสื้อนะครับบ้านเฮาฮ้องว่าแมงบ้งแด้ขี้เหล็กนะครับ เวลาจะกินเฮาบ่ใจกินตอนมันเป็นแมงบ้งอีบ่ใจนะครับเฮาต้องเอาแมงบ้งเนี่ยใส่กระสอบไปเก็บไว้ให้มันเป็นแด้แล้วถึงจะกินได้ แต่สมัยก่อนจริงๆเนี่ยนะครับเปิ้นจะมาเก็บตอนที่มันเป็นแด้ นะครับที่มันเป็นแด้แล้วนะครับสมัยแต่ก่อนเปิ้นจะมาเก็บเป็นแมงบ้งตัวบ้งไปแต่ยุคนี้สมัยนี้ครับ อ่าเปิ้นฮ้องว่าอ่า การเก็บไปจะเอี้ยมันง่ายดีอีเตอร์เนาะนะครับพัฒนาการในการเก็บเอาใส่กระสอบนะครับพอเวลาผ่านไปหนึ่งคืนเฮามาเปิดกระสอบดูมันก็จะเป็นแด้ที่เราได้กินได้เลยนะครับเจอี้มันจะรวดเร็วกว่าเป็นการย่นระยะเวลาในการเก็บเนาะนะครับนี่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 ลุงก็จะเอาไปกับเปิ้ลนะครับเก็บใส่ถุงน้อยแล้วก็เดี๋ยวเอาไปถอกใส่กระสอบนะครับเดี๋ยววันพุธนี่เราจะได้กินกันละนี่ครับเอามาใส่กระสอบเจอี้เลยครับ เอฟ ซี ใส่กระสอบข้างในกระสอบนะครับส้มกลัวก็
ส้มบกกัวเจ้า
กลัวกันไหนนี่ โอ้ลองลองเก็บอันติมันตกพอโชว์
ลองกินอันดิบๆแล้วส้ม
อันนี้เจ้า
ไหนนี่นี่
นี่แต่อันนี้มันยังมันยังตัวน้อยอยู่เนาะ
อ๋อ
อืม
คนใจบ่แข็งคนบ่เกยนี่เขาจะกลัวนะเนาะ
เหมาะเจ้า แม่นเจ้า
แต่เฮาเกยมาตั้งแต่เป็นละอ่อนละ
เฮาเคยในสมัยตัวน้อยๆมาแล้วเจ้า
เนาะ คนใต้
แน่เชียงใหม่ เธอเธอดังแน่
นี่นี่เพิ่นยังบ่กลัวฮะ
เธอดังแน่ในช่องติ๊กต็อก
ไม่กลัว
เพราะว่า
เนาะ
เพราะว่าอัน
โหตกมาเลย
คนบ่มาเปิ้นเคยกินเจ้า
เคยกินตั้งใต้มีกะครับ
ใช่ที่ใต้มีครับ
หั่น
อ๋อ
อุ้ย Amazing
เปิ้นเก็บ ตี้ตี้ก็ตี้ใต้ตัวใหญ่เลยนี่ใช่ไหมเอกตัวตัว
อืม
ใช่
ใหญ่เลยนะแล้วก็เก็บยากกว่าใช่ไหม
เพิ่นก็เอาคั่วกินแน่กะ
ใช่ครับให้เป็นดักแด้แล้วก็เอาไป
อ๋ออีกก็กินเหมือนกันเนาะ
คั่ว ครับ
เหมือนบ้านเฮาเลย จากผู้สาวกับแมงบ้ง
อืม ผู้สาวกับหน้าแมงบ้งเหมือนกันอยู่เนอะ
<laughs> หวานล่ำไปรู้แต่
มีนี่แกนหนึ่งเนอะเนี่ยหลังหูนี่แกนหนึ่งเนี่ย
มีนี่แก่นเด้ออุ้ย
นี่ ผู้หญิงก็ไม่กลัวนะครับ
มีสามารถ กินแบบดิบๆไปเลยนะเจ้าเดี๋ยวจะมีการกินโชว์แบบดิบ
นี่
อื
สภาพ
ม
<laughs> นะครับเดี๋ยวจะกินโชว์ดิบๆเลย กินดิบๆ
โดยน้อง
บ่ได้
โชว์
ส้ม
เจ้า
อืม
ได้นักละเจ้า
จูคนเก็บอยู่
อืม ดอกเนี่ย ต่อต่อ นี่หญิงสู้บ้ง
เดี๋ยว
<laughs> กลัวมาอย่างเนาะ
บ่แม่นเจ้าแต่กะ
คนมันก็มันจะมี
พรีเซนเตอร์
อร่อยด้วยเจ้า
พรีเซนเตอร์สาวโป่งกลุ่ม
<laughs>
กับพรีเซนเตอร์สาวเมสเรียงเจ้า
แม่เสลียงโอ้พี่น้องแม่เสลียงก็มา
นี่ที่น้องใจ
นี่ โอ เอฟ ซี แม่เสลียงนักเด้อ
เอ้ย
นี่ดูนะครับ
ไหน เจ้า จะไปทางไหนโอ้ยอย่าปิ้งนะเจ้า
<laughs> เนาะ
มามาเก็บมาม่วนมาได้เจ้า
เดี๋ยวพอต้องพูดเลยค่ะ
พอได้แล้วสาวๆก็จะกลับแล้วครับ นี่
ได้แล้วเจ้าเต็มกระสอบแล้วเจ้า
โด ไปแล้วครับอ่า
ไปแล้วเจ้า
ตอนนี้สาวๆปีกลุงก็เก็บไปเรื่อยๆครับเพราะว่าลุงมาทีหลังอ้าวมากันแหมละสาวๆนะครับอันน้องส้มปิกมาเหมือนเดิมครับเอารถเครื่องไปไว้เอารถเก่งมาละนะครับ มากับน้องเกมนะครับมาเก็บกันต่อพร้อมด้วยน้องเมฆนะครับนี่ นะครับละอ่อนยังบกลัวเลยนะครับ บางท่านว่าโอ้มันคันก็มันกายก็มันบกกายนะครับแมงบ้งชนิดนี้มันบ่มีขนมันหมดจุนอุ่นไว้กลัวมันนี่อย่างเนาะอันอย่างอื่นยังยาวจะเป็นคือปลายยังบ่กลัว <laughs> ฮิวนะครับเก็บกันไปเอี้ยนะครับนี่วิถีชีวิตคนบ้านเฮานะครับ อันนี้มันเป็นแด้นะครับอันจากแมงบ้งมันจะเป็นแด้จะอี้เลยครับอันนี้เราเก็บไปกินได้เลยคนสมัยก่อนก็จะมาเก็บเอาแบบมันเป็นแด้นี่แหละแต่สมัยนี้เรามาเก็บเอาเป็นตัวบ้งอย่างที่ลุงว่านะครับอ่าอันนี้คือที่มันเป็นแด้นะครับนี่มันเป็นแด้ คือเอาไปกินได้เลยนะครับ อ่านะครับปามาพอวิถีชีวิตนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับผมกับวิถีชีวิตในการเก็บแมงบ้งแด้หรือว่านอนผีเสื้อนะครับเอาไปประกอบอาหารเอาไปคั่วเอาไปตำน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับลุงจะมาเปิดกระสอบให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าหลังจากที่เอาแมงบ้งใส่ในกระสอบแล้วมันเป็นจะไดเดี๋ยวคลิปหน้าจะได้หันนะครับผม
อันเนี้ยมันหนักอะแต่ว่าพอเขาวันชื่นกะวันชื่นที่เกาที่เกามันเก่งอะน่ะ
ครับ
ว้าตีโตน่าจะมีสักตั้ง
วันที่ศพนะกันนะ
อืม
แม่ก็วันที่เสียศพนะกะ
เออ กินข้าวต้อนแล้วปุ๊บมาเตอะปุโทแม่เป็นเจ้า